สวัสดีครับผมโฮฟอร์ดนะครับวันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว Next Gen สี่ ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ที่มาพร้อมกับชุดแต่งเหล็กรอบคันสไตล์อเมริกาล้อโต ที่สำคัญครับตัวนี้นะครับเราแต่งเป็นสายออฟโรดที่ไม่เหมือนใครเพราะตัวนี้เรา wrap สีที่เป็นสีแดงซาตินด้วย ชุดแต่งชุดนี้สามารถใช้เงินออกรถนะครับหลักหมื่นหรือนะครับผมดอกเบี้ยพิเศษก็สามารถเลือกได้นะครับผมส่วนชุดแต่งมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมนะครับพาไปชมรอบคันเลยนะครับ ชุดแต่งชุดนี้มาพร้อมกับสกู๊ปฝากระโปรงของ ฟิกนะครับเป็นรูปม้านะครับเล่นโทนสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับสามารถเลือกเฉดสีตามที่เราเลือกได้นะครับ request มาได้นะครับตัวฝากระโปรงตัวนี้นะครับเรานะครับติดอะคริลิกคำว่า Ranger ให้ด้วยเป็นสีดำด้านนะครับผมสังเกตตัวสีนะสีแดงซาตินตัวนี้จะออกเป็นสีโทนสีดำนะครับกว่าปกติหน่อยเนาะนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นสีออกแดงนะครับแดงมากกว่าเนาะเราสามารถ request ได้ว่าเราจะเล่นเฉดสีที่เป็นทึบเกินไปหรือสีสว่างมากเกินไปก็สามารถ request ได้เนาะนะครับผมส่วนกระจังหน้าของเดิมนะครับ เป็นกระจังหน้านะครับของตัว Ranger นะเราถอดปรับเปลี่ยนแล้วใส่กระจังหน้าของตัว Landon นะครับผมเล่นโทนสีที่เป็นสีดำเงาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันตัวนี้ นะครับเราสามารถเลือกเฉดสีไฟตรงนี้ได้นะครับว่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีแดงหรือสีขาวเนาะสามารถเลือกได้และไฟสามจุดตัวนี้เราเลือกเป็นสีเหลืองนะ นะฮะสามารถเลือกได้เป็นสีขาวสีดำนะครับผมส่วนตัวกระจังนี้จุดเด่นของเขาเลยตัวคำว่า F ตัวนี้เราจะติดสติกเกอร์เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับผมพร้อมกับครอบไฟหน้านะครับตัวนี้เราใส่ครอบให้แล้วก็ไฟ C-Cat ตัวนี้มา จากรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ขึ้นไปนะครับผมต้องแจ้งก่อนรุ่นตัว X Plus จะไม่มีไฟ C-Cat ตัวนี้นะนะครับผมตัวนี้สปอร์ตก็มีครับรุ่น Wildtrak ก็มีนะครับผม Everest ก็มีทุกรุ่นเลยนะครับไฟ C-Cat เนาะไฟวิ่งกลางวันนั่นเองนะครับส่วนกันชนด้านล่างตัวนี้ผมต้องแจ้งก่อนนะว่าผมถอดปรับเปลี่ยนไป เป็นตัวกันชนของตัว Hamer นะครับรุ่น Atlas นะครับพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันนะครับที่เป็นสี ขาวแบบนี้แล้วก็เป็นตัว L แบบนี้นะครับผมและมีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับนี่ไฟตัดหมอกเนาะนะครับผมแล้วก็ห่วงโอเมก้าตัวนี้เรา ทำเป็นสีแดงนะครับมีให้สองห่วงนะนะครับผมพร้อมกับแผ่นกันกระแทกข้างใต้ท้องเราก็มีด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะพอเราเปลี่ยนกันชนหน้าแล้วแน่นอนครับสิ่งที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมก็คือยกนั่นเองนะครับผมตัวนี้เราใส่ชุดยกนะครับสองนิ้วนะครับหน้าหลังเปลี่ยนปีกนกปรับองศาแล้วก็ลูกหมากกันโคลงตัวนี้เราปรับเปลี่ยนให้เห็นไหมครับลูกหมากกันโคลงอาจจะมืดหน่อยนะอาจจะมืดหน่อยนะลูกหมากกันโคลงเราปรับเปลี่ยนให้แล้วก็ นะครับผมใส่ปีกนกตัวนี้เห็นไหมครับผมเพิ่มเติมให้ยกสองนิ้วนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับผมตัวซุ้มล้อตรงนี้นะครับของเดิมนะครับไม่มีตัวนี้เราใส่เพิ่มเติมเป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วของตัววิกเตอร์เล่นโทนสีดำด้านนะตัวนี้เห็นไหมครับเพื่อให้เข้ากับตัวกันชนเห็นไหมครับดำด้าน นะฮะโอเคนะครับผม ส่วนแม็กยางนี้ของเดิมเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ เรา turn ปรับเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ยางขนาด สามสามศูนย์คูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นยาง เอ็ม ที นะครับผมตัวนี้เป็นลายขาวกวางนะครับผมปัดเงาเนาะนะฮะตัวนี้เป็น offset ลบสี่สิบสี่ นะนะครับ เป็น offset ลบสี่สิบสี่ นะครับ เป็นยาง เอ็ม ที เนาะ offset ลบสี่สิบสี่ จะเป็นอ่าใส่แล้วจะประมาณนี้นี่เห็นไหมฮะ จะล้นล้นแบบนี้เลยขวัญใจทางด่วน <laughs> นะฮะขวัญใจสายตรวจเลยนะครับผม นะฮะส่วนตัวด้านข้างนะ ตัวนี้เราใส่ ราวหลังคานะครับ ที่เป็นสีดำด้านนะฮะกันศาสตร์ฟิล์มเซรามิกนะครับเลือกความเข้มได้เบ้ามือจับแล้วก็กาบข้างวิกเตอร์นะครับ ตัวนี้เราใส่เพิ่มเติมให้นะครับเล่นโทนสีที่เป็นสีดำด้าน นะฮะพร้อมกับตัวบันไดข้างนะครับของตัว ที ดับเบิลยู ไอ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟนะครับสี่จุดเนาะนะฮะตรงนี้นะครับนี่เป็นไฟสี่จุดนะครับ ของ ที ดับเบิลยู ไอ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าขายดีมากๆสำหรับ ตัวที่เป็น บันไดข้างเนาะเวลาเปิดก็จะมีไฟแบบนี้นี่เห็นไหมเพิ่มความสว่างนะครับ เวลากลางคืนเพิ่มความปลอดภัยให้กับ พี่ๆทุกท่านเวลาขึ้นรถนะครับ ความสะดวกสบายตรงนี้ด้วยเนาะนะฮะ โอเคนะครับ ส่วนข้อฝาน้ำมันตัวนี้เราก็ใส่เพิ่มเติมให้เป็นสีดำด้านนะครับผมนะครับซุ้มล้อด้านหลังนี่จะเป็นแบบทรงนี้นะครับ สติกเกอร์นอกเหนือจากที่เรา wrap รอบคันที่เป็นสีแดงซาตินแล้วก็จะมี นะครับใส่สติกเกอร์คำว่า Raptor นะครับ ตัวนี้เพิ่มเติมให้ด้วยนั่นเองนะครับผม ส่วนตัว roll bar นี่ด้านหลังของเดิมไม่มีนะ เราปรับเปลี่ยนเพิ่มให้นะครับ ตัวนี้ใส่เพิ่มเติมเป็น roll bar ของตัว Outlander ที่มาพร้อมนะครับ ไฟเบรก แอล อี ดี ด้านบนแล้วก็ไฟถอยนะไฟถอยนะเห็นไหมครับไฟถอยตัวนี้มีให้สองดวงนะครับผมนะครับเวลาถอยหลังเพิ่มความสว่างเวลากลางคืนแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนั่นเองนะครับผม นะฮะ ส่วนไฟท้ายของเดิมนะครับ เราถอดปรับเปลี่ยนแล้วใส่ไฟท้าย Full แอล อี ดี แบบนี้ให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ เวลาเราแต่งรถนะครับ ผมต้องแจ้งก่อนว่าทุกคันที่เราแต่งรถเราจะเปลี่ยนไฟท้ายเพิ่มความสว่างให้กับพี่ๆทุกท่านด้วย แล้วก็หนึ่งอย่างเลย เวลาใส่ เรียกว่าถอยหลังเนาะต้องบอกถอยหลังเนาะตัวนี้จะเพิ่มความสว่างไฟถอยหลังเพิ่มเติมให้กับพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเวลาใช้งานด้วย ส่วนครอบโลโก้ตัวนี้เราต้องบอกว่าทำไม่เหมือนใครนะครับ มีไม่กี่คันที่ทำแบบนี้นะ ต้องบอกก่อนเนาะจะได้ไม่เหมือนใครก็คือใส่ครอบโลโก้ FORD ที่เล่นโทนสีนะครับ เป็นสีน้ำเงินตัดแดงหรือเอาง่ายๆธงชาติแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะเป็นสีดำด้านนะครับ ใส่สติกเกอร์แบบสีธงชาติแบบนี้เลย แล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger ที่เป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมกับกันชนท้ายของตัว Outlander นะครับ ผมมาพร้อมกับห่วงห่วงโอเมก้านะครับสองห่วงแล้วก็ไฟนะครับไฟถอยหลัง แอล อี ดี สองดวงนะครับผมพร้อมกับตัวตัวนี้นะ ต้องแจ้งก่อนว่า ใส่ตัวลากจูงไว้รองรับใส่ตัวลากจูงเพิ่มเติมให้กับ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยเป็นไงครับตัวนี้จัดเต็มเลยชุดแต่งเหล็กรอบคันดาวหลักหมื่นไม่ถึงแสนก็สามารถได้โปรโมชั่นนี้เลยนะครับผม หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบคันอีกทีนะครับผม นี่แบบนี้เลยเมื่อกี้ นะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกเนาะตัวนี้แรปสีรอบคันและยังไม่พอนะนะฮะตัวนี้นะครับคุณลูกค้า request เพิ่มเติมใส่ท่อ เอช เอส เป็นปลายคู่นะครับผมนี่ เอช เอส นะครับเพิ่มอรรถรสในการ ขับขี่นะครับเสียงเพราะนะครับแล้วก็แจ้งก่อนนะตัวนี้เรามีใบ cer ให้นะครับผมตัวนี้ใบ cer ตัวนี้รองรับนะครับรองรับตัวเสียงหรือเดซิเบลได้ก็คือง่ายๆครับไม่ผิดกฎหมายนั่นเองนะครับผมสามารถใส่เพิ่มเติมได้เพิ่มแรงม้ามานิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็เพิ่มเสียงไพเราะได้แต่ถ้าผมแนะนำนะครับนะฮะใส่ไปแล้วก็ประกันใกล้หมดเราสามารถไป ทะลวงแข้งนะครับเพิ่มแรงม้าเพิ่มเติมได้อีกด้วยอนาคตนะครับนะฮะโอเคเนาะนะครับผม นี่เฉดสีสีแดงนะครับซาตินตัวนี้จะออกเข้มๆหน่อยนะครับออกดำๆหน่อยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับชุดแต่งเหล็กรอบคันแบบสไตล์อเมริกาล้อโตสายออฟโรดแบบนี้หากคุณลูกค้านะครับท่านใดสนใจอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ สาม ศูนย์ หก ห้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยยังไงก็ฝากชุดแต่งนะครับของตัว Next Gen สี่ ประตูรุ่น เอ็กซ์ โอ เอส ที่ขายดีนะตอนนี้ นะครับแบบนี้ไว้ด้วยนะครับผมอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมสามารถนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ